อ่ะพี่ขอดูหน่อยนะครับ อันนี้ ชึบ เดี๋ยวพี่ตัดให้นะ พี่ค่อยๆตัดให้อยู่นะครับ พี่ทำเบาๆให้นะ เรามากันครึ่งทางแล้วครับ อยากเบรกไหม ถ้าอยากเบรกบอกพี่นะ ไม่เบรก พูดได้ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วครับผม สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จครับ อ่า โอเค เสร็จแล้วคราวนี้ เราตัดกันเสร็จแล้ว เหลือเอาออก เอาออกก็เสร็จครับ เจ็บไหมครับ ทนได้ไหม ได้อยู่เนาะ นิดเดียวครับผม พี่ขอหาตำแหน่งนิดนึงนะ มันลึกอยู่นะ นับหนึ่งสองสามปึ๊บ เสร็จแล้วครับ เก่งมาก นี่ อันใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือถ้าเทียบกับนิ้วชี้มันเกินไปนิ้วชี้ไปแล้วอะครับ นี่เลยน้องอาจจะตัดทิ้งไว้ ตัดแล้วมันออกไม่หมดนะครับ มันก็เลย เป็นตอ